สวัสดีครับ ถนนหมายเลขสามห้าหกครับผม ตัดมาจากสายเอเชียนะครับเดี๋ยวไปออกสาย บางปะหัน
หมู่บ้านเยอะ
หมู่บ้านไม่ใช่ <laughs> ไปออกสายบางปะหัน ปทุมธานีครับ เคยวิ่งไหมสายนี้ก็เคยวิ่งครับเมื่อก่อนครั้งแรกเลยครับที่หลงมา ก่อนไป อุดรไปขอนแก่น เราไม่รู้เรื่องครับขับรถมาถึง จำได้ว่าน่าจะเป็น ไอ้นั่นแหละสายบางปะหันไอ้ปทุมธานีบางปะหันนั่นแหละ พอขับมาเกือบจะถึงแล้ว เจอปั๊มปั๊มปตทเข้าไปนั่งกินเลี้ยวซ้ายเข้ามาทะลึ่งไม่รู้เรื่อง <laughs> มาจากเส้นกาญจนาภิเษกอะ พอมาถึงทางเข้านั่นแหละที่มาทางเก่งใต้ นั่นแหละ เขาเลี้ยวทะลึ่งเข้ามานี่แม่น้ำเจ้าพระยาครับว้าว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 นั่นแม่น้ำเจ้าพระยาอ้าวดู
โหนั่งเรือนไทยข้างทางสวยๆทั้งนั้นเลย อยู่ข้างแม่น้ำอ่ะ
นี่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะกลัวรุ่งแจ้งนี่นะโหซ้ายมือ นี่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  ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วครับผม ถนนสามห้าหก ลงโต ลงโตอยู่นะ จริงๆนะรวมไทยสร้างชาติไม่น่าก้าวร่วมรัฐบาล พลังประชารัฐด้วย ไม่น่าเข้าเลย ไม่เป็นจายางให้เพื่อไทยแก้แก้รัฐธรรมนูญอ่ะ มันจะค้านยังไงถามจริง
มันก็เอื้อประโยชน์ให้ก้าวไกลด้วย
เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นะก็ดีเอ่อ มาตราแบบใครทำผิดนะจะไม่มีวันหมดอายุความ นั่นแหละมันจะไปแก้ตรงนั้นนะ แก้ให้ทักษิณพ้นผิดอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ รถสิบล้อข้างหน้าตรงกันแซงยาก อยากไปแซง ใครจะแซงก็แซงไป ไม่ใช่มีแต่คันนี้คันเดียวนะคันหน้าด้วย มันเป็นทุ่งนาเลยเนี่ยเป็นทุ่งลุงนาโล่งๆแบบนี้ถ้าว่ามีนะ ใครมีนักสองสามสี่ไร่แล้วก็พลิกเนี่ยเนี่ยหัวมุมพลิกให้เป็นแลนด์มาร์คคนขับรถมาไปมาเห็นเนี่ย มีแลนด์มาร์คของเจ้าเดียวนะ น้อยใหญ่ไปเลย
รังนกเต็มต้น
ฮะ
นกมันกำลังรังเต็มต้นเลย
นกกระจาบอ่ะ สิบเก้ากิโลบางปะหัน หมายถึงว่าถ้าเลี้ยวขวา ถนนเส้น เราต้องตั้งหลักไปทางไหนดีเราจับจุดไม่ได้ว่าตรงโครงการนั้นมันอยู่ เราไปเจอแบบนี้เราไปขับรถมาจากไอ้ เรานึกไม่ออกไปยังไง มันอยู่ยังไงไป ไปยังไงเดี๋ยวนึกไม่ออก เรารู้ว่ามันอยู่ใกล้ลาดบัวหลวง ก็ถึงแล้วนะ ลาดบัวหลวง ติดไฟแดงจริงติดไฟแดง
อืมมีไฟแดง เขียว เปรี้ยว ธานีนครสวรรค์
รถมาเร็วด้วยว่าออกไปได้มันจนก่อคาดได้แต่มันไม่ได้ง่ายเลยนะ รถเดี๋ยวมาจองทรายมาเร็วมันไม่ได้ง่ายได้ง่ายๆ มันบอกว่าถ้าถูกข้ามากูจนก่อคาดอะไรแบบนั้นนะ อำเภอลาดบัวหลวง ฝั่งนี้นั่นไปจังเรียบไป
นู่นต้องไปทางนู้นมีปทุมธานีอยู่ทางนู้น
มันพิมพ์ลาดบัวหลวงตัวก่อนที่ยาหนัง จากเล่นนี่ว่ามันปัด มันไปทางเดียวอำเภอเทนาใช่ไหม มันอยู่เส้นนู่นเส้นสุพรรณเนาะลาดบัวหลวงสุพรรณปทุมธานีที่เรามาจากสุพรรณ
อีกสี่ร้อยเมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขสามสี่เจ็ด
สี่แยกไอ้วรเชษฐ์
บอกกลับรถ